อีกสักหนึ่งบทเพลงก่อนจะลากันไปนะคะ ต้นข้าวขอขอบคุณคณะผู้จัดงานทุกท่านเลยนะคะ และก็ที่สำคัญเลย แฟนเพลงที่น่ารักทุกท่าน เสียงปรบมือให้หน่อยจ้า มาโยกด้วยกันเพลงสุดท้ายน่ารักน่ารักสนุกสนุกไปเลยจ้า ขออนุญาตรับรางวัลก่อน ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันหลายวันเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมร้องรำ เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว รุ่งวันค่า ใจร่าเริงหายเปลี่ยว จะแต่เลี้ยวดูใครก็แจ่มใส พ่อพ่อแม่ทุกคนยกมือขึ้นมาหน่อย โบกซ้ายขวาตามจังหวะเพลงนะจ๊ะ ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ให้อะไรคะ ส่งเสียงดังๆให้ชื่นใจสักทีได้ไหมจ๊ะ ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียทีขอบคุณค่ะ หมดเวลา จำต้องลาแล้วพี่ ให้โชคดีแล้วมี โอกาสพบกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า เพราะว่าแม่แฟนเพลงจากพี่แดนเซอร์อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ถ่ายรูปกับหนูหน่อยนะคะ
ครับผม
พ่อแม่แม่จ๋า
จ้าลูก
วันนี้ต้นข้าวสุปรียาต้องขอขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม การ support การให้กำลังใจต้นข้าวสุปรียาเด็กน้อยคนนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ จ้า
แล้วก็โอกาสหน้า ยินดีที่จะรับใช้พ่อแม่ทุกท่านเสมอ รักต้นข้าวน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆนะจ๊ะ วันนี้ต้นข้าวสุปรียาและสุปรียาแบรนด์ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า พี่แดนเซอร์โยกหน่อย ไปจ้า พ่อแม่ถ่ายรูปหน้าเวทีกับหนูหน่อย
เดี๋ยวถ่ายภาพรวม หน้าเวทีสักหน่อยเนาะนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพเสร็จก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
โยกด้วย
นะครับผม แล้วอุดหนุนแม่ค้ากันด้วยเนาะ ขอบคุณที่รักในต้นข้าวขอบคุณที่รักในบทเพลงลูกทุ่งครับ
หน้าทางนี้
นี่
ค่ะ ขอหันหน้าทางนี้สักหน่อย
ครับ
ถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะจ๊ะ
อ่าแดนเซอร์ถ่ายด้วยครับ
พี่แดนเซอร์ด้วย
โอเคอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายเซลฟี่กันหน่อยนะจ๊ะ
แม่แม่ ถอยหลังหน่อย
อ่าถอยหลังนิดนึง
เสียงปรบมือให้กับต้นข้าวสุปรียาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห
น่ารักมากๆเลย
ขออนุญาตพ่อแม่แม่ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ่ะเห็นเห็นทุกคนนะจ๊ะยกมือนะยกมือนะ
อ่าถ่ายภาพ ค่ะ
โอเค
เอ็มเอ่อพี่พี่พี่ เอ็ม ซี ครับเรียน
ค่ะ
จ้า
เชิญครับผมถ่ายภาพร่วมกันครับ
อ่ะอ่ะไปอ่ะถ่ายด้วยกันไปคุณไปอยู่
อ่
โอ้ขอบคุณ
ฝั่งนู้น
า
พี่ปิงค่ะ ขออนุญาตร่วมเฟรมด้วยนะคะทุก
ขออนุญาตร่วม
ได้
คน
เฟรมด้วยนะคร
จ้า
เออหนูขอตัดหน้ากล้องเลยนะคะ
ับ
เพราะว่าขาสั้นนะคะ
หน้าไม่เข้าเอามือเข้ามันก็ยังดีนะครับ
ขาสั้นเลย
กัดแก้มสักหน่อยนะคะ
อ่าพร้อมนะคะทุกคน
โอเค หนึ่งสองสามเย้ อ่ะมีวิดีโอด้วย ขอคลิปวิดีโอด้วย
ขอวิดีโอหน่อยนะคะ หนึ่ง
แป๊บนึงนะอ่ะหนึ่
ส่งเสียงให้ลั่นกล้องเลยนะคะ
งสองสามเย้ โอ้โหวันนี้แฟนคลับน้องต้นข้าวเยอะมากๆเลย
เรียบร้อยขออนุญาตพูดคุยกับน้องหน่อยได้ไหมคะ สักนิดหนึ่ง
โอเคมา
นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก พี่ปิงอยู่ด้วยกันก่อน นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลย
อ่ะท่านเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวมีให้น้อง
ค่ะ
ถ่ายได้เลยค่ะ
สัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวให้น้องไปถ่ายภาพด้านล่างต่อนะจ๊ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คร
ค่ะ ขอับคุณค่ะอ่ะ
บ
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
โอเค พูดคุยกันนิดเดียวพูดคุยกันนิดเดียว เดี๋ยวมีถ่ายภาพเดี๋ยวมีถ่ายภาพอีกนะ
เดี๋ยวค่อยได้ถ่ายเนาะ สิบสามขวบใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ปีนี้สิบสามแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
รุ่นราวคราวเดียวกัน
กับรุ่นลูกคุณ
กับพี่
กับลูกที่บ้าน
ตกใจหมดนะ
แม่
อ้าวน้องต้นข้าววันนี้
ต้นข้าวเธอ
รู้สึกไงบ้างมามาโอท็อปครั้งแรกเลยไหมลูก
เป็นคนไม่ธรรมดา เป็นเด็กไม่ธรรมดานะ
น่าจะครั้งแรกหรือเปล่าคะ ครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ไหม ครั้งแรกที่มาโอท็อปไหม
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งแรก
สอง
อ่ะเอาครั้งที่ไหนอะไรแน่
ครั้งแรก เออใช่ค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมตื่นเต้นไหมลูก
ครั้งแรก
อันนี้ถือว่าเป็นแบบเยาวชนรุ่นใหม่
วันนี้ ใช่
นะคะ
วันนี้รู้สึกไงบ้างนี่ เอฟ ซี มาดูเราเยอะมากเลยวันนี้
ภูมิใจนะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณเหมือนทุกๆเวทีที่พูดไปนะคะ ว่าขอบคุณมากๆจริงๆที่
ค่ะ
support เด็กตัวน้อยๆคนนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ ขึ้นเวทีทุกครั้งก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
จนโชว์จบแล้วยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ
โอ้เก่งมากนะ
ค่ะแต่ว่าก็ ติดตามผลงานของน้องมา ตอนนี้กี่สมัย
อืม
หกสิบแปด
อ่าจบจบแล้วค่ะใช่
จบแล้วจบซีซั่นแล้วเรียบร้อย
จบหกสิบแปด
โอเค
นะคะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดอยากจะติดตามผลงานของน้องต้นข้าวสามารถไปติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็สามารถติดตามได้ที่ทางเพจนะคะ ต้นข้าวสุปรียา Official นะคะ แล้วก็มีเอ่อ YouTube นะคะ ก็ต้นข้าวสุปรียา
ค่ะ
Official เหมือนกันค่ะ
โอ้สิบสามขวบได้ขนาดนี้เก่งมากสุดยอดมาก
เก่งมาก
เราก็เป็นกำลังใจให้น้องเห็นกำลังใจวันนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อยากให้น้องต้นข้าวเชิญชวนเพื่อนๆหน่อย
เนี่ย
ค่ะ
เอาแบบว่ารุ่นเราอะนะคะ ให้มาเที่ยวงานโอท็อปหน่อย เพราะว่างานของเราจะมีไปจนถึง ยี่สิบแปด นี้
อ่าค่ะ ที่นี่เหรอคะ
ที่นี่เลย
ใช่ครับ
ที่นี่ค่ะ
ค่ะ
ก็เชิญชวนนะคะพ่อแม่แฟนเพลงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ มาเดินโอท็อปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
มาเดินโอท็อปกันได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีสินค้าหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแม่หนูนะคะ ก็มีเสื้อผ้า
แม่ก็ช้อปปิ้งด้วยนะคะ
ผ้าไทย
ถ้ามางานนี้
ใช่ค่ะก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นเดียวกับหนูก็มีของแบบน่ารักน่ารักกิ๊บกิ๊บเก๋ๆนะคะสามารถมา
ค่ะ
อ่า
เดินดูกันได้นะคะฝากด้วย
ดีน้องต้นข้าวมีโอกาสได้ไปเดินมาหรือยังครับ
ค่ะ ยังไม่มีโอกาสเลยนะคะ เพราะว่ามีงานต่อแล้วก็มีธุระนะคะ
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้ไปเดินเลย แต่ว่า
อ่าไว้วันไหนว่างๆมาอีก
ส่งป้าแจงไป
หรอ มีตัวแทนไปด้วยเหรอ
ใช่
มีตัวแทน
ใช่ มี
แม่
ตัวแทนเลย
ตัวแทน
เดี๋ยวจะได้เยอะกว่าที่สั่งไปนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นะคะสั่งซื้อหนึ่งอาจจะ
เออ
ค่ะ
ได้สิบนะ
ใช่ค่ะช็อป
เออ
เออ
แล้วร้านนี้ก็ดี ร้านนี้ก็ดีนะคะ
เนาะ
เออดีดี
ใช่
น่าช็อปไปหมดเลยนะคะ
ดี
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องต้นข้าวด้วยมาสร้างความสุขนะคะ
ยินดี
ให้กับพวกเราในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยบนเวทีโอท็อปซิตี้นะคะ
มากๆ
ขอเสียงปรบมือกับต้นข้าวสุปรียาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณน้องต้นข้าวนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ไปพักผ่อนก่อน
ขอบคุณมากๆเลยลูก ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายภาพกับแฟนๆใช่
แล้วก็ขอบคุณสุปรียาแบนด์ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคร
ขอับคุณคุณนิวด้วยนะคะคุณนิว
บ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีถ่ายภาพด้านข้างเวทีนะจ๊ะ
แล้วก็เมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะ